เฉลิมพระชนมพรรษา ศุภสมัย ร้อยดวงใจ ไทยรัก ภักดิ์ทั้งผอง พระปกเกศ ทวยราช ชาติเรืองรอง แผ่นดินทอง ด้วยภูบดินทร์ปิ่นพไทย ทะทรงพระบารมี ทวีวัฒน์ สิริสวัสดิ์เกษมสันต์ราชันสมัย ปวงประชา น้อมถวายพระพรชัย องค์ภูวนัยของชาวไทยทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพุทธเจ้า ดอกเตอร์ศรีกัญญายาทิพย์ เลขาธิการคณะกรรมการกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและพนักงานกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ